โอ้หนทางใต้ตึกใต้ตึกพี่น้องใต้ตึกห้างเมกะเนาะ นี่เมกะ เมกะบางนา นี่มีรถด้วยนะมีรถรับส่ง สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ พามาอีเกียพามาเบิ่งอีเกียมื้อนี้ ห้างอีเกียห้างเมกะนี่พี่น้องห้างเมกะ คือมาใหญ่แท้เนาะ ห้างเมกะมักใหญ่นึงเข้ามาก็หาหม้องจอดรถ ถ้าไผบ่เคยมานี่หลงนะพี่น้องเขา เดี๋ยวเราสิพาเขาไปเบิ่งหม้องจอดรถเนาะ หม้องจอดรถนี่อลังการขนาดห้างนี่ใหญ่ขนาดใช้พื้นที่ กว้าง ใหญ่ที่สุดเลยครับ เมกะบางนา เดี๋ยวหาหม้องจอดรถก่อน โอ้หม้องจอดรถกว้างอะไร กว้างแฮงหม้องจอดรถ เดี๋ยวเราสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในอันนี้แค่ส่วนหนึ่งพี่น้องแค่ส่วนหนึ่ง ส่วนทางโฮมโปรเนาะอ่า เดี๋ยวเราสิเข้าโฮมโปร ขึ้นบันไดเลื่อนเนาะ ห้างเข้ามาข้างในเย็นสบาย พาเที่ยวห้างพี่น้องพาเที่ยวห้าง ได้มาชมแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มื้อเที่ยวเมกะมื้อนี้ ใหญ่แฮง เดี๋ยวเข้าโฮมโปรก่อน โอเคพี่น้องนี่เราก็ซื้อของโฮมโปรเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิพาวนเข้ามาอัน อันนี้ศูนย์อาหารเนาะพี่น้องนี่ข้างล่างโอ้ เดี๋ยวไปหากินข้าวศูนย์อาหารก่อนวะเนาะ มีหม้องจอดเนาะ ไปเดี๋ยวเราสิออกฝั่ง เราสิไปทะลุไอ้ฝั่งอันทางแยกบางนาตราดเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทะลุไปทางใด ไปทางใดเนาะเซ็นทรัล ไปเบิ่งทางเซ็นทรัลไปบ่เนาะ หลงทางบ่เด้ อืม นี่คือเขามาในในตึกเนาะ ตึกอันเมกะพี่น้องมันสิมีหลาย มาหม่องเดียวครบเลยพี่น้องมีทั้งโฮมโปรอีเกีย นี่อันนี้ทะลุเนาะทะลุ ทะลุอัน ทะลุไปตรงเส้นบางนาตราด แต่ว่าบ่ได้ออกพี่น้อง อืม พามาชมห้างเมกะมื้อนี้ เมกะบางนานี่ใหญ่ขนาดพี่น้อง ค่อยๆแล่นค่อยๆแล่น ไปทางใดเนาะบัดนี้เดี๋ยวอ่านตามป้ายก่อน เลี้ยว เลี้ยวได้บ่เนาะ นี่เมกะ เมกะบางนา อ๋ออันนี้วนมาหลับอันนี้วนมาหลับกัน โอ้ยมาผิดทาง นี่อันนี้หน้าเมกะ บ่ได้ออกออกออก ป้ายเบลอเธอ อีเกียอีเกียอันนี้อีเกียเนาะ อันนั้นถนนไปทางพระรามสองพี่น้อง นี่แหละห้างอีเกียเมกะบางนา ใหญ่ขนาด นี่เมกะ ห้างเมกะบางนา เดี๋ยวเราสิเข้าไปจอดรถหม่อง ท็อปเนาะ เข้าได้บ่ทาง ทางจอดรถ เอ๊ะผิดพลาดอีก เฮ้ มาพลาดอีกแล้วหม่องจอดรถ เดี๋ยวไปวนรถกลับรถก่อน ห้ามเลี้ยวซ้ายอ้าวมามองนี่ โอ้หนทางใต้ตึกใต้ตึกพี่น้องใต้ตึกห้างเมกะเนาะ เดี๋ยวไปจอดรถมองท็อปก่อน เราสิไปหากินข้าวบัด นี่ท็อปท็อปท็อป มองยังหาหมองจอดรถก่อน โอ้โหห้างเมกะบางนา สวยงามห้าง โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย ห้างเมกะเนาะพี่น้องใหญ่แท้ๆเดี๋ยวสิลองเดินเข้าเบิ่งข้างใน สวยงาม เมกะเมกะโอ้หม่องนี้มีลานน้ำไหล สวยงามเนาะ อ่าเด็กน้อยมาเล่นด้วย ของเมกะนาเมกะเนาะ มีร้านอาหารหลากหลายเนาะพี่น้อง สวนอันนี้สวนน้ำเนาะ อยู่ข้างนอกพี่น้องอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเขาไปหากินข้าวก่อน มีเงินร้อยหนึ่งสิกินหยังได้เนาะ โอเคมีรถบริการในที่ข้านงานก็มีรถบริการ สวยงามข้างในพี่น้องร้านอาหารก็หลากหลายพี่น้องยาวเลย อันนี้หน้าบิ๊กซีเนาะมีบิ๊กซีนำ ร้านอาหารอยู่ในห้าง มันก็จะมีแบบ ราคาพอกินได้พี่น้อง ถือว่าบ่แพงมาก มีหยังกินเนาะอันนี้ก๋วยเตี๋ยว หากิน มาในห้างสิกินข้าวเหนียวนี่บ่เนาะ เอาไก่ย่างบ่เนาะ อันนี้มีไก่ย่างขาย เท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องสับครับเอาข้าวเหนียวเอา เอาเอาชิ้นนั้นนะครับ ครับเอาข้าวเหนียวหนึ่งห่อ โอเค โอ้โหชิ้นละห้าสิบเก้าบาท ไก่ไก่ไก่ มาหาเรากินไก่ทอด ตายแล้วไก่ กินบ่ได้ดอกโต๊ะบ่ว่างคนนั่งกินหลายแท้ บ่ว่างเลยเต็มเลย ไปนี่มีรถด้วยนะมีรถรับส่ง อันนี้โซนทั้งนี้คือโซนแบบ อาหารพอกินไข่แน่พอได้บ่แพงปานใด มีอาหารหลากขายหลากหลายเนาะ บ่เคยขี่จักเทื่อมีรถบริการรับส่งเพราะว่าห้างมันกว้างเนาะ เขาก็เลยมีรถ ตลาด ผลไม้ สวยๆ โอเค ออกมาเจอร้านน้ำพุเนาะสวยงามเนาะ ห้างเมกะบางนาสวยงาม ร้านน้ำพุ ลานน้ำพุ อันนี้ออกมาอีกประตูหนึ่ง มาทางนี้ก็มีสวนหย่อมพี่น้องทางเดินทะลุ เดินทะลุไปทางนั้นกับประตูทางเขามองเขาเขามองหันมาเนาะ พามาเดินชมเบิ่ง บรรยากาศ ห้างเมกะเนาะข้างในเมกะมันเป็นจั่งใด มีห้างสรรพสินค้าหลาย นี่หม้องเล่นเด็กน้อยเนาะ สวนสนุกเด็กน้อยเนาะ เราเดินมาทะลุทั้งนี่คือเก่า ห้างเมกะเนาะ กลับบัดนี้หม้องจอดรถหาหม้องจอดรถก่อน เมกะบางนา มาซื้อข้าวเหนียวอยู่เมกะเนาะ อยู่ข้างในห้าง มาเพื่อซื้อข้าวเหนียวนี่ย่างเข้าไปซื้อของซื้ออันข้าวเหนียวเนาะพี่น้องบ่ไหวคนหลายนั่งกินบ่ได้ คือเห็นแหละพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งห่อเบิดนี่ก็ ทั้งเบิดนี่หกสิบเก้าบาทเนาะ มาชมบรรยากาศมาชมบรรยากาศในห้างเมกะ อาณาจักรเมกะบางนาเพิ่นว่า เฮาเลาะบ่ฮอบดอก วางหันก็หลงทาง <laughs> เข้ามาในใต้ตึกขับรถก็ยังหลงทางหม้องจอดเนาะหลงทางหลาย ปาติ มาพี่น้องมากินไก่ย่างนำกันบัดนี้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้อง